พาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นในชุมชนนะคะ โดยกิจกรรมนี้ค่ะเป็นกิจกรรมกวนอาซูรอสัมพันธ์และบรรยายธรรม สร้างความรักความสามัคคีในชุมชน ที่มัสยิดอัลอาห์มาดีดาเราะมาเซง ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี ได้จัดกิจกรรมกวนอาซูรอสัมพันธ์และบรรยายธรรม โดยมีนายซาการิยาเกาะและพร้อมด้วยอิหม่ามประจำมัสยิด คณะกรรมการมัสยิดและประชาชนเข้าร่วม ซึ่งกิจกรรมภายในงานค่ะมีการแสดงขบวนพาเหรด ชูของดีประจำถิ่น อัตลักษณ์ของคนชายแดนใต้ การแสดงปัญจศีลักษณ์และการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน สร้างสีสันและความสนุกสนานคลายเครียดหลังจากที่เหนื่อยล้าจากการทำงานมาตลอดทั้งปีค่ะ และไฮไลท์ของกิจกรรมก็คือการกวนอาซูรอหนึ่งปี มีหนึ่งครั้ง เป็นขนมที่ชาวไทยมุสลิมทำขึ้นในวันที่ สิบ เดือนมุฮัรรอม ซึ่งเป็นเดือนแรกของปฏิทินอาหรับค่ะ ขนมซึ่งขนมชนิดนี้นะคะ เป็นขนมที่ได้จากการนำอาหารหลายอย่างมารวมกัน แล้วก็กวนให้เป็นเนื้อเดียวกัน คล้ายกับขนมเปียกปูน ซึ่งประเพณีการกวนขนมอาซูรอค่ะ เริ่มจากการที่เจ้าภาพค่ะประกาศเชิญชวนชาวบ้านว่าจะมีการกวนขนมเมื่อถึงวันนัดหมายค่ะ ก็จะนำเครื่องปรุงขนมมารวมกัน และช่วยกันกวนเมื่อเสร็จแล้วก็จะกล่าวขอพรพระเจ้า แล้วก็จะแบ่งขนมไปรับประทานกันค่ะ ซึ่งเครื่องปรุงที่ใช้ในการกวนอสุรอนะคะ ก็ได้แก่ข้าวสารน้ำตาลกะทิ มันกล้วยผลไม้ เนื้อสัตว์ไข่ ก็นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ